เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่หนึ่ง แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ที่ปฏิบัติหน้าที่ให้แก่สภากาชาดไทยไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี เจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยผู้เกษียณอายุที่ปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี และพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณ ชั้นที่หนึ่ง แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บริจาคเงิน ผู้บริจาคโลหิตครบ หนึ่งร้อย ครั้ง ผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตจากกระแสโลหิต และผู้ช่วยเหลือกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัด จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายกเหล่ากาชาดจังหวัด กรรมการสภากาชาดไทย และผู้แทนภาค ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว และพระราชทานประกาศนียบัตรขอบคุณและสรรเสริญ แก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภู นางประภาบุญหลวง อดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี นางทิติพงศ์
ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทย ครั้งที่ สามร้อยสี่สิบเก้า เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสภากาชาดไทย โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิ รายงานความก้าวหน้า การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิต อวัยวะ และผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ คณะกรรมการบริหารความเสี่ยงของสภากาชาดไทย คณะกรรมการทรัพยากรบุคคลของสภากาชาดไทย โครงการยุทธศาสตร์และการย้ายโรงงานผลิตชีววัตถุ และยาปราศจากเชื้อของสถานสวภา สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด ขออนุมัติปรับปรุงหลักเกณฑ์การพิจารณาจัดตั้งกิ่งกาชาดอำเภอ และขออนุมัติจัดตั้งกิ่งกาชาดอำเภอ จำนวน สาม กิ่งกาชาดอำเภอได้แก่ กิ่งกาชาดอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ กิ่งกาชาดอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ และกิ่งกาชาดอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
อื่นๆอยู่ใน เอกสารประกอบ